มาก <laughs> อาหารบ้านๆของเราหอม อร่อยค่ะทุกท่าน ขอบคุณนะคะ ว้าว อุ้ยซอสหมดแล้ว หมดแล้ว <laughs> ข้าวไข่เจียว น่าทานมาก อร่อย ที่รับชมค่ะ <laughs> เลย อร่อย อร่อยค่ะทุกท่าน ค่ะ อันนี้ก็ไข่เจียว <laughs> น่าทานมาก สุดยอดความอร่อย <laughs> ข้าวไข่เจียวหอมๆข้าวไข่เจียวอร่อยอร่อย <laughs> จะให้อร่อยกว่านี้ก็ต้องนี่ค่ะ ใส่นะคะ ใส่ซาที่ทุกคนชอบทาน ข้าวไข่เจียว หอมน่าทานมากเลยนี่ไข่เจียวนะคะ แล้วก็เอาไข่ค่ะ วันนี้ เมนูอร่อยอร่อยค่ะ วันนี้ เมนูอร่อยอร่อยค่ะ ว้าว อุ้ยซอสหมดแล้ว หมดแล้ว <laughs> ข้าวไข่เจียวหอม <laughs> ใส่กับซอสค่ะ ซอสพริก ต้ม อร่อยอร่อยค่ะ ทำง่าย ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ก็บางท่านก็อาจจะใส่หัวหอมนะคะ ซอยลงไป ซอสจะหมด <laughs> นี่ค่ะ ใส่ซอสพริก อร่อยอร่อยนะคะ ซอสเผ็ดๆเนี่ยแหละค่ะทุกท่านเอาเยอะแยะเลย เต็มจานเลย อร่อยอร่อยค่ะ ข้าวไข่เจียว อาหารบ้านๆของเราเนี่ยแหละค่ะทุกท่านเอาเยอะแยะเลย เต็มจานเลย อร่อยอร่อยค่ะ ข้าวไข่เจียว อาหารบ้านๆของเราเนี่ยแหละค่ะทุกท่าน อร่อยมาก อร่อยทุกคำที่ทาน ข้าวไข่เจียวหอมๆอร่อยค่ะทุกท่าน ขอบคุณนะคะ อร่อย คนทานง่ายค่ะ อร่อยเลย อร่อยอร่อยค่ะทุกท่าน ต้ม อร่อยอร่อยค่ะทำง่าย ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ก็บางท่านก็อาจจะใส่หัวหอมนะคะ ซอยลงไปมาก <laughs> อาหารบ้านๆของเรา ค่ะอันนี้ก็ไข่เจียว <laughs> น่าทานมาก ข้าวไข่เจียวดูดิ ติ๊กกาเลย อร่อยอร่อยค่ะทุกท่าน อร่อยมาก อร่อยทุกคำที่ทาน ข้าวไข่เจียวหอมๆคนทานง่ายค่ะ อร่อยอร่อยชีวิตประจำวันเราเนี่ยแหละค่ะทุกท่าน ข้าวไข่เจียวดูดิ ติ๊กกา <laughs> ใส่กับซอสค่ะ ซอสพริก ตอนนี้มีไข่อย่างเดียวค่ะ <laughs> วันนี้ เมนูอร่อยอร่อยค่ะ ต้ม อร่อยอร่อยค่ะทำง่าย ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ก็บางท่านก็อาจจะใส่หัวหอมนะคะ ซอยลงไปหอม อร่อยค่ะทุกท่าน ขอบคุณนะคะ มาก <laughs> อาหารบ้านๆของเรา ข้าวไข่เจียวดูดิ ติ๊กกาหอมๆนี่ค่ะ จะให้อร่อยก็ใส่ซอสเหลืองน่าทานมากเลยค่ะ ทุกท่านนี่ค่ะ หอมหอมเหลืองๆนี่ค่ะข้าวหอม อร่อยค่ะทุกท่าน ขอบคุณนะคะ ตอนนี้มีไข่อย่างเดียวค่ะ <laughs> ทานเลยละกันโอ้ยน่าทานมากเลยค่ะ หอม ทานกับข้าวสวยค่ะทุกท่าน นี่ข้าวไข่เจียวอร่อยอร่อย จะให้อร่อยกว่านี้ก็ต้องนี่ค่ะ ใส่นะคะ ใส่ซา ที่ทุกคนชอบทาน ข้าวไข่เจียว หอมน่าทานมากเลยนี่ไข่เจียวนะคะ แล้วก็เอาไข่ค่ะ ตอนนี้มีไข่อย่างเดียวค่ะ ตอนนี้มีไข่อย่างเดียวค่ะ สุดยอดความอร่อย ข้าวไข่เจียวหอมๆข้าวไข่เจียวดูดิเนี่ย ติ๊กกะ ว้าว อุ้ยซอสหมดแล้ว หมดแล้ว <laughs> ข้าวไข่เจียวซอสลงไปเลย จะใส่ซอสพริกเอานะคะ ทำกินเองง่ายค่ะ ไข่แล้วก็มาทำเป็นไข่เจียวไข่ดาวงี้ก็ได้นะคะทุกท่าน ไข่ <laughs> น่าทานมาก อร่อย ข้าวไข่เจียวอร่อยอร่อย <laughs> จะให้อร่อยกว่านี้ก็ต้องนี่ค่ะ ใส่นะคะ ใส่ลงกระทะนะคะ ก็เจียวนี่ออกมาอย่างนี้เลยนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ หอมเหลืองหอมน่าทานเลยนะคะ ทุกท่านนี้ค่ะ ต้ม อร่อยอร่อยค่ะทำง่าย ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ก็บางท่านก็อาจจะใส่หัวหอมนะคะ ซอยลงไปหอมหอมนี่ค่ะ จะให้อร่อยก็ใส่ซอส เหลืองน่าทานมากเลยค่ะ ทุกท่านนี่ค่ะ หอมหอมเหลืองเหลืองนี่ค่ะข้าว อันนี้ก็ไข่เจียว <laughs> น่าทานมาก ซอสจะหมด <laughs> นี่ค่ะ ใส่ซอสพริก อร่อยอร่อยนะคะ ซอส เผ็ดๆเนี่ยแหละค่ะทุกท่านลงกระทะนะคะ ก็เจียวนี่ออกมาอย่างนี้เลยนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ หอมเหลืองหอมน่าทานเลยนะคะ ทุกท่านนี้ค่ะเอานะคะ ทำกินเองง่ายค่ะ ไข่แล้วก็มาทำเป็นไข่เจียวไข่ดาวงี้ก็ได้นะคะทุกท่าน ไข่ทานเลยละกันโอ้ยน่าทานมากเลยค่ะ หอม ทานกับข้าวสวยค่ะทุกท่าน นี่ อร่อย คนทานง่ายค่ะ อร่อยเรานะคะ ทำกินเองง่ายค่ะ ไข่แล้วก็มาทำเป็นไข่เจียว ไข่ดาวนี้ก็ได้นะคะทุกท่าน ไข่ลงกระทะนะคะ ก็เจียวนี่ออกมาอย่างนี้เลยนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ หอมเหลืองหอมน่าทานเลยนะคะ ทุกท่านนี้ค่ะ ที่ทุกคนชอบทาน ข้าวไข่เจียว หอมน่าทานมากเลยนี่ไข่เจียวนะคะ แล้วก็เอาไข่ค่ะ อร่อยมาก อร่อยทุกคำที่ทาน ข้าวไข่เจียวหอมๆ <laughs> วันนี้ เมนูอร่อยอร่อยค่ะ อร่อย คนทานง่ายค่ะ อร่อย <laughs> น่าทานมาก